สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมศรีศักดิ์ จามรมาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า CGI นะครับ เป็นคำย่อมาจาก Common Gateway Interface นะครับ ซึ่งราชบัณฑิตยสถานใช้คำว่าโปรแกรมต่อประสานร่วมสำหรับ Gateway นะครับ ไอ้เจ้าโปรแกรมต่อประสานร่วมสำหรับ Gateway หรือ CGI นะครับ นับว่าเป็นวิธีมาตรฐานที่ใช้กับตัวบริการเว็บ หรือเครื่องบริการเว็บ หรือเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ เว็บเซิร์ฟเวอร์นี่ส่วนมากจะรู้จักในนามของแม่ข่ายเว็บ แต่ราชบัณฑิตยสถานเสนอให้ใช้ คำว่าตัวบริการเว็บ หรือเครื่องบริการเว็บ และเจ้า CGI นะครับ ก็ส่งผ่านคำขอจากผู้ใช้ไปยังซอฟต์แวร์ แล้วก็รับข้อมูล กลับมาให้ผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้นะครับ จะขอเข้าใช้เว็บอาทิ คลิก คำที่มีการเน้นหรือไฮไลท์บนหน้าเว็บใดหน้าเว็บหนึ่งนะครับ หรือพิมพ์ชื่อเว็บแล้วก็คลิกเนี่ยนะครับ CGI ก็จะจัดการให้ผู้ใช้ได้เข้าเว็บที่ขอครับ วิธีการหรือแนวปฏิบัติในการส่งผ่านข้อมูลไปมาระหว่างแม่ข่ายหรือเซิร์ฟเวอร์ และซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า CGI นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ HTTP นะครับ เป็น Hypertext Transport Protocol นะครับ CGI นะครับก็เป็นมาตรฐานกำหนดวิธีเขียนคำสั่ง CGI หรือ CGI Script ซึ่งสามารถเขียนโดยใช้ภาษาคอมพิวเตอร์ได้หลายภาษานะครับ แต่จะใช้ภาษาสคริปต์หรือ Scripting Language ซึ่งเป็นการเขียนโดยคำสั่งสั้นๆ ก็ได้นะครับ ชื่อเว็บในอินเทอร์เน็ตนะครับก็อาจจะเรียกว่า URL นะครับ Uniform Resource Locator นะครับ ที่อาจจะระบุไว้ในภาษา HTML หรือ Hypertext Markup Language เลยนะครับ ตัวอย่างเช่นแม่ข่าย mybiz.com นะครับ จะส่งผ่านการควบคุมไปยัง CGI ที่ชื่อว่า formproc.pl นะครับ เพื่อบันทึกข้อมูลที่พิมพ์เข้าและส่งข้อความยืนยันกลับไป โดยจะใช้นามสกุล .pl นะครับ ซึ่งแสดงว่าซอฟต์แวร์นั้นเขียนขึ้นโดยใช้ภาษา Perl ภาษา Perl นี่ก็ Practical Extraction and Reporting Language ความจริงใช้ภาษาอื่นก็ได้นะครับ แต่หลายคนก็ชอบใช้ภาษา Perl นะครับ ภาษา Perl นี่เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ระดับสูงที่พัฒนาขึ้นโดย Larry Wall นะครับ ใน ช่วงศตวรรษที่ 80 แล้วก็ได้รับความนิยมใช้ในการประมวลผลข้อความหรือ text แล้วก็ใช้ในการเขียน CGI หลังจากนั้นก็ได้พัฒนาความสามารถในหลายด้านจนสามารถใช้กับงานคอมพิวเตอร์ได้หลากหลายเลยนะครับ CGI นะครับสามารถใช้โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าแม่ข่ายจะใช้ระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ จะใช้ Windows ก็ได้ใช้ Linux ก็ได้ใช้ Macintosh ก็ได้ใช้OS 390 หรือระบบปฏิบัติการอื่นๆก็ได้นะครับ แม่ข่ายเว็บที่สนับสนุน CGI นะครับสามารถตั้งค่าให้แปล URL ตามการอ้างอิงใน CGI ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมใช้กันทั่วไป หรือซึ่งคือการสร้างสารบบหรือ Directory ชื่อว่า CGI bin นะครับ อีกวิธีที่รับความนิยมก็คือใช้แฟ้มข้อมูลนามสกุล .cgi เลยนะครับ แล้วก็ในการนำเข้าข้อมูลก็ส่งผ่านไปยัง ซอฟต์แวร์ การแปลสภาพแวดล้อมนะครับ คือ Environment Variable นะครับ ประวัติ CGI ก็เริ่มตั้งแต่ปี 2536 นะครับ แล้วข้อเสียของ CGI ก็คือว่าการเรียกใช้ CGI นะครับ ก็ใช้เวลาใช้หน่วยความจำเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ไม่เรียกแต่ว่าเรียกมันก็ สะดวกกว่านะครับ แล้วก็มีการปรับปรุง CGI เป็น Fast CGI ก็ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ วันนี้เราก็ทราบความหมายของคำว่า CGI หรือโปรแกรมต่อประสานร่วมสำหรับเกตเวย์กันแล้วนะครับ พบกับผมศรีศักดิ์ จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ